กระแสความฮือฮาในวงการวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกากำลังพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง หลังจากผลงานอันยอดเยี่ยมของ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยที่โชว์ฟอร์มระดับท็อปต่อเนื่อง เป็นนัดที่สองติดต่อกันในลีกอาชีพของสหรัฐ จนทำให้สื่อกีฬาและแฟนวอลเลย์บอลอเมริกันต่างออกอาการตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นในสนามพรพรรณในเวอร์ชันนี้ถูกพูดถึงว่าเป็นร่างทอง อย่างแท้จริงทั้งในแง่ของการคุมจังหวะเกม การสร้างสรรค์เกมรุก และการมีส่วนร่วมในเกมรับส่งผลโดยตรงให้ออร์แลนโดวัลคีรีเก็บชัยชนะได้ สองเกมรวดพร้อมสถิติที่ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่ฟอร์มวูบวาบแต่คือความเสถียรที่ทีมกำลังต้องการอย่างแท้จริง ในเกมแรกที่พรพรรณลงสนามด้วยความมั่นใจเธอแสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ระดับโลกตั้งแต่ต้นเกม การเซตบอลมีความหลากหลายอ่านเกมคู่แข่งได้อย่างแม่นยำ และสามารถดึงศักยภาพของผู้เล่นรอบตัวออกมาได้อย่างเต็มที่เกมรุกของออร์แลนโดวัลคีรีดูไหลลื่นมีมิติ และสร้างแรงกดดันให้แนวรับของคู่แข่งตลอดทั้งแมตช์สิ่งที่ทำให้แฟนๆอเมริกันประทับใจ ไม่ใช่แค่แอสซิสต์ที่สวยงามแต่คือการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีที่ถูกต้องเกือบทุกครั้ง เมื่อเข้าสู่เกมที่สองความคาดหวังต่อพรพรรณยิ่งเพิ่มสูงขึ้นหลายคนจับตาดูว่า เธอจะรักษามาตรฐานการเล่นได้หรือไม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับยิ่งตอกย้ำความยอดเยี่ยมเพราะพรพรรณไม่เพียงรักษาฟอร์มเดิมไว้ได้เท่านั้นแต่ยังยกระดับการเล่นของตัวเองให้ดูนิ่งและเฉียบคมมากยิ่งขึ้นการกระจายบอลมีความแม่นยำสูงลดข้อผิดพลาดที่ไม่จำเป็นและทำให้ตัวตีของทีมสามารถทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายออร์แลนโดวัลคีรีคว้าชัยชนะได้อีกครั้งแบบเกมรวด สถิติหลังจบสองนัดเป็นสิ่งที่สื่ออเมริกันหยิบมาวิเคราะห์กันอย่างจริงจังตัวเลขแอสซิสต์ต่อเซตของพรพรรณอยู่ในระดับต้นๆของลีกอัตราความผิดพลาดต่ำอย่างเห็นได้ชัดและที่สำคัญคือเปอร์เซ็นต์การทำคะแนนจากเกมรุกของทีมเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเธออยู่ในสนามนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บ่งบอกว่าพรพรรณไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นที่มีเทคนิคดีแต่เป็นคนที่ทำให้ทั้งทีมดีขึ้นอย่างเป็นระบบ สิ่งที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลอเมริกันประหลาดใจไม่น้อยคือบทบาทของพรพรรณในเกมรับแม้ตำแหน่งหลัก จะเป็นมือเซตแต่เธอกลับแสดงให้เห็นถึงความขยันการอ่านทางบอลและการช่วยรับบอลแรกในจังหวะสำคัญหลายครั้งความคล่องตัวและความเร็วในการเคลื่อนที่ทำให้เธอสามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสไตล์การเล่นที่สอดคล้องกับวอลเลย์บอลยุคใหม่และทำให้ทีมได้เปรียบในหลายจังหวะ สื่อกีฬาของสหรัฐหลายสำนักเริ่มนำเสนอเรื่องราวของพรพรรณในมุมที่ลึกมากขึ้นไม่ใช่แค่ผลงานในสนามแต่รวมถึงเส้นทางอาชีพของเธอที่ผ่านลีกระดับสูงมาแล้วหลายประเทศ ความสำเร็จในนามทีมชาติไทยและบทบาทความเป็นผู้นำที่เธอแสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อนร่วมทีมหลายคนให้สัมภาษณ์ตรงกันว่าการมีพรพรรณอยู่ในสนามทำให้พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น เพราะรู้ว่าบอลจะมาในจังหวะที่เหมาะสม และหากเกิดปัญหาในเกมเธอคือคนที่ช่วยตั้งสติและปรับแผนได้ทันที อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือความเสถียรของฟอร์มการเล่นพรพรรณไม่ใช่มือเซต ที่เล่นหวือหวาเพื่อเรียกเสียงฮือฮาแต่เธอเลือกเล่นในแบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดลดความเสี่ยงและเน้นผลลัพธ์ของทีมเป็นหลักความสม่ำเสมอในสองนัดติดต่อกันทำให้โค้ชและทีมงานมั่นใจว่าเธอสามารถเป็นแกนหลักของทีมในระยะยาวได้ไม่ใช่แค่ตัวเลือกชั่วคราว ชัยชนะสองเกมรวดของออร์แลนโดวัลคีรียังส่งผลในเชิงจิตวิทยาอย่างมากทีม ที่เคยถูกมองว่ายังขาดความลงตัวเริ่มถูกจับตามองใหม่ ในฐานะทีมที่มีศักยภาพจะต่อกรกับทีมชั้นนำของลีกได้และชื่อของพรพรรณถูกกล่าวถึงในฐานะจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มระบบการเล่นให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นหลายบทวิเคราะห์ชี้ว่าการตัดสินใจดึงมือเซตจากเอเชียที่มีประสบการณ์ระดับโลกเข้ามาคือหมากที่กล้าหาญและคุ้มค่าอย่างยิ่ง ในมุมของแฟนวอลเลย์บอลไทยกระแสตอบรับจากอเมริกาถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากพรพรรณไม่ได้เพียงไปเล่นในลีกต่างแดนแต่สามารถสร้างอิทธิพลต่อเกม และได้รับการยอมรับในระดับสูงซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของนักวอลเลย์บอลไทยในเวทีโลกหลายคนมองว่านี่คือแรงบันดาลใจสำคัญให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ที่จะกล้าฝันและกล้าออกไปพิสูจน์ตัวเองในลีกชั้นนำทั่วโลก สื่ออเมริกันบางสำนักถึงกับใช้คำว่าสมองของทีมเมื่อพูดถึงพรพรรณเพราะบทบาทของเธอไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเซตบอลแต่รวมถึงการอ่านเกมคู่แข่งการปรับจังหวะเมื่อทีมตกเป็นรองและการสร้างสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับอย่างชาญฉลาดสิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติของมือเซตระดับท็อปที่ไม่ได้วัดกันแค่จำนวนแอสซิสต์แต่ดูที่ผลลัพธ์โดยรวมของทีม เมื่อมองไปข้างหน้าหากพรพรรณยังคงรักษาฟอร์มการเล่นในระดับนี้ได้อย่างต่อเนื่องออร์แลนโดวัลคีรีมีโอกาสสูงที่จะทำผลงานได้เกินความคาดหมาย ในฤดูกาลนี้และชื่อของพรพรรณอาจถูกพูดถึงในวงกว้างมากขึ้นไม่เพียงในฐานะนักกีฬาต่างชาติแต่ในฐานะหนึ่งในมือเซตที่มีอิทธิพลต่อเกมมากที่สุดของลีก สองนัดที่ผ่านมาอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่สิ่งที่ชัดเจนคือพรพรรณเกิดปราดได้พิสูจน์แล้วว่าเธอมีคุณภาพความเป็นมืออาชีพและความเสถียรเพียงพอที่จะยืนหยัดในลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกความตะลึงของอเมริกาในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากเรื่องบังเอิญแต่เกิดจากผลงานที่จับต้องได้ในสนามและหากเส้นทางยังคงดำเนินต่อไปในทิศทางนี้ชื่อของพรพรรณอาจกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวความสำเร็จที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของนักวอลเลย์เอเชียในเวทีสหรัฐอเมริกาอย่างแท้จริง